เมื่อใจเราแตกสลาย เราจะฮีลตัวเองได้อย่างไร สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมอยากเริ่มด้วยคำถามหนึ่งที่อาจจะทำให้หลายคนต้องหยุดคิด คุณเคยรู้สึกเหมือนใจตัวเอง แตกเป็นเสี่ยงๆแล้วไม่รู้จะเก็บชิ้นส่วนพวกนั้นมาประกอบกันใหม่ได้อย่างไรบ้างไหม อาจจะเพราะความรักที่ทำงาน ปัญหาครอบครัว หรือแม้แต่ความผิดหวังในตัวเราเอง บางครั้งใจเราก็เหมือนแก้มกราบ ไม่รู้จะเริ่มต้นซ่อมแซมจากตรงไหนดี ถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ตอนนี้ ผมอยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้มันปกติมาก เพราะการฮีลใจตัวเองมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันทำได้แน่นอน วันนี้เราจะมาพูดถึงเมื่อใจเราแตกสลาย เราจะฮีลตัวเองได้อย่างไรกันครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับคำว่าฮีลกันก่อน หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการฮีลใจคือการทำให้ความเจ็บปวดหายไปอย่างสิ้นเชิง หรือการกลับไปเป็นคนเดิมที่เคยเป็น แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ครับ การฮีลใจคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความเจ็บปวดนั้น แล้วค่อยๆ เปลี่ยนมันให้กลายเป็นแรงผลักดันในการเติบโต มันไม่ใช่การลืม แต่การเรียนรู้ที่จะจำแล้วไม่เจ็บ คิดดูนะครับ แผลในใจก็เหมือนแผลในร่างกาย เวลาเราบาดเจ็บ ร่างกายจะสร้างเนื้อเยื่อใหม่มาซ่อมแซม แต่รอยแผลเป็นจะยังอยู่ แต่มันไม่เจ็บแล้ว และบางครั้งมันยังทำให้เราแข็งแรงกว่าเดิมด้วย ยอมรับความเจ็บปวด สิ่งแรกที่เราต้องทำคือหยุดการต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง หยุดบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก เข้มแข็งหน่อยสิ หรือผ่านไปแล้วไม่ต้องไปใส่ใจ ความจริงคือ ถ้าเราไม่ได้รับรู้และยอมรับในสิ่งที่เรารู้สึก มันจะกลายเป็นพิษที่ค่อยๆ กัดกินเราจากข้างใน ลองนั่งลงมาหลับตา แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงมัน แค่รับรู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ความกลัว หรือความรู้สึกถูกทอดทิ้ง สิ่งที่คุณรู้สึกมันถูกต้องแล้ว เพราะมันคือความรู้สึกของคุณ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ปลดปล่อยความผิด หลายครั้งที่เราฮีลยาก เพราะเราคิดว่าตัวเองเป็นคนทำผิด เราโทษตัวเองว่าทำไมไม่ฉลาดกว่านี้ ทำไมไม่เตรียมตัวดีกว่านี้ ทำไมไม่เลือกดีกว่านี้ แต่ผมอยากให้คิดแบบนี้นะครับ ในช่วงเวลานั้นเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้ว ด้วยข้อมูลที่เรามี ด้วยวุฒิภาวะที่เราเป็น และด้วยสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ และมีข้อมูลที่เรารู้ตอนนี้ เราอาจจะตัดสินใจต่างออกไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจตอนนั้นมันผิด เขียนจดหมายให้ตัวเอง นี่เป็นวิธีที่ผมแนะนำให้ทุกคนลอง เขียนจดหมายจากตัวเองในปัจจุบัน ไปหาตัวเองในช่วงที่เจ็บปวดที่สุด เริ่มด้วย เรารู้ว่าตอนนี้เราเจ็บปวดมาก แต่เราอยากบอกเราว่า เล่าให้ตัวเองในอดีตฟังว่า เวลาผ่านไป เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง เราจะแข็งแรงขึ้นอย่างไร และเราจะเจอกับสิ่งดีๆ อะไรบ้างในอนาคต บางครั้งเราต้องเป็นคนปลอบโยนตัวเองก่อน ก่อนที่จะรอให้คนอื่นมาปลอบเรา ปลดปล่อยความหมายจากความเจ็บปวด ทุกความเจ็บปวดมันมาพร้อมกับบทเรียน และบทเรียนเหล่านั้นมันคือของขวัญที่ชีวิตมอบให้เรา เพื่อให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ลองถามตัวเองนะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้เรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราเอง เราได้เรียนรู้เรื่องความแข็งแรงของเราอย่างไร เราได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมีแล้วเสียไปไหม บางครั้งความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่
การฮีลใจไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิดอย่างเดียว แต่ต้องมาจากการกระทำด้วย เราต้องสร้างกิจวัตรใหม่ที่จะค่อยๆ หล่อเลี้ยงจิตใจเรา อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ตื่นนอนแล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้เราจะผ่านไปได้ เขียน gratitude journal ทุกเย็น บันทึก 3 สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ ออกกำลังกายแม้แค่เดิน 10 นาที อ่านหนังสือที่ทำให้เรารู้สึกสงบ ฟังเพลงที่ทำให้เรารู้สึกดี สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่เมื่อเราทำสม่ำเสมอ มันจะเป็นการฝึกสมองให้คิดในแง่บวก และค่อยๆ สร้างความสุขเล็กๆ กลับคืนมา หนึ่งในสิ่งที่ทำให้การฮีลใจยากขึ้น คือการคาดหวังว่าเราควรจะหายเร็วกว่านี้ เราอยากให้มันจบไปเลย เราอยากกลับไปเป็นคนเดิม แต่การฮีลใจมันเหมือนการปลูกต้นไม้ เราต้องรดน้ำทุกวัน แม้จะไม่เห็นใบอ่อนงอกออกมาในวันแรก วันที่สอง หรือแม้แต่สัปดาห์แรก บางครั้งเราจะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็แย่ลงอีก แล้วก็ดีขึ้นอีก นั่นเป็นเรื่องปกติ การฮีลใจไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่เป็นเส้นโค้งที่ค่อยๆขึ้น หลายคนรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือ รอให้คนอื่นเข้าใจ รอให้คนอื่นเห็นใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเริ่มจากการเป็นคนสนับสนุนตัวเองก่อน ลองเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง แทนที่จะพูดว่าทำไมฉันอ่อนแอจัง เปลี่ยนเป็นฉันกำลังเรียนรู้ที่จะแข็งแรงขึ้น แทนที่จะพูดว่าฉันทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นฉันยังทำไม่ได้ตอนนี้ แต่ฉันจะเรียนรู้ คำพูดที่เราใช้กับตัวเองมันมีพลังมาก มันจะค่อยๆ หล่อหลอมความคิดของเรา และในที่สุดมันจะกลายเป็นความเป็นจริง เมื่อเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา เราจะพบว่าเรามีมุมมองใหม่ต่อชีวิต เราจะเข้าใจคุณค่าของสิ่งที่เราเคยเอาเป็นเรื่องธรรมดา เราจะเห็นความสำคัญของสุขภาพจิต ความสำคัญของคนที่อยู่เคียงข้างเราตอนยากลำบาก ความสำคัญของการให้เวลาตัวเอง และเราจะเริ่มใช้ประสบการณ์ที่เจ็บปวดนั้น เป็นเข็มทิศในการตัดสินใจในอนาคต เราจะรู้ว่าอะไรที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต หนึ่งในสิ่งที่ช่วยในการฮีลใจได้มาก คือการฝึกมองหาสิ่งดีๆ รอบตัว แม้ในช่วงที่เราเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้มองโลกในแง่ดี แต่เป็นการฝึกสังเกตว่า แม้ในวันที่แย่ที่สุด ยังมีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราสามารถขอบคุณได้ อาจจะเป็นแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง กาแฟที่ยังคงหอมอย่างเดิม หรือเพื่อนที่โทรมาถาม แม้แต่การที่เรายังหายใจได้ปกติ ก็เป็นสิ่งที่คุณค่ามาก สุดท้าย สิ่งที่สำคัญมากคือการมองไปข้างหน้า ไม่ใช่การลืมอดีต แต่เป็นการใช้อดีตเป็นพลังผลักดันให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เราต้องเชื่อว่าความเจ็บปวดที่เราผ่านมา มันไม่ได้กำหนดเราทั้งหมด มันคือส่วนหนึ่งของเรา แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของเรา เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นจุดจบหรือจุดเริ่มต้น เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ความเจ็บปวดนั้นทำลายเราหรือสร้างเรา การฮีลใจไม่ใช่การกลับไปเป็นคนเดิม แต่เป็นการค้นพบตัวตนที่แข็งแรงกว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนใจตัวเองแตกเป็นเสี่ยงๆ ให้นึกถึงดาวที่ระเบิด มันไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นธาตุที่สร้างดวงดาวดวงใหม่ที่สว่างยิ่งกว่าเดิม ความเจ็บปวดของคุณวันนี้อาจจะเป็นวัตถุดิบที่สร้างความแข็งแรงใหม่ของคุณในวันพรุ่งนี้ จำไว้ว่าการฮีลใจมันต้องใช้เวลา และมันไม่มีใครที่ทำได้รวดเร็วกว่าเวลาที่เขาต้องการ ให้เวลาตัวเอง เป็นมิตรกับตัวเอง และเชื่อใจในความสามารถของตัวเองที่จะผ่านพ้นไปได้ และอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในโลกใบนี้มีคนอีกหลายล้านคนที่กำลังเดินทางบนเส้นทางเดียวกันกับคุณ คติประจำตอนวันนี้ ใจที่เคยแตกจะเป็นใจที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันรู้จักคุณค่าของการรวมตัวกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ได้ฟังครับ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และถ้าใครมีเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่อยากแชร์ สามารถเข้ามาคุยกันได้ในคอมเมนต์ อย่าลืม subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน podcast พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ